อ่า นอน อันนี้ยังไม่นอนเลย อืม นอนเปแล้ว
สวัสดีค่ะ
นอนเปไกว
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศึกษามหานคร รายการที่จะเปิดประสบการณ์เรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนกรุงค่ะเอาละค่ะวันนี้เรามาตามข่าวสารที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครของเรากันก่อนเลยนะคะ
อืมไม่นอนเลยหมูยังไม่นอน อืม นอน นอนน้อย ยังไม่นอนเลย
ค่ะข่าวแรกค่ะ
มาดู
เมื่อวันที่สี่ตั้งแต่หกมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ยังนอนไม่หลับครับบ่ะ ผมนอนไม่หลับครับ
King Power จัดโครงการปั่นปันปัญญา
ผมอยากเล่นครับบ่ะ
ได้ชวนอาสาสมัครปั่นจักรยานไปห้องหนังสือให้ชุมชน
บ่ะ น่ะ บ่ะ เนี่ยไอ้จีเบิร์ดเนี่ยไอ้จีเบิร์ดติบ่ะจีเบิร์ด
โดยเดินหน้าส่งเสริมการเข้าถึงหนังสือ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมปลูกจิตสำนึกกระตุ้นและสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชน
เบิร์ดเบิ ร์ดเบิร์ดไหม อืม เบิ ร์ด เบิร์ดเบิร์ดเห็นไหมเบิร์ดเบิร์ดอืมเบิร์ดเบิร์ดน้อย
โดยร่วมกันผลักดันกรุงเทพมหานคร สู่มหานครแห่งการอ่านและเมืองหนังสือโลกในปี
ไอ้จีเบิร์ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ
จีเบิร์ดมัน
โดยนายมานิต เตอภิโชคผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรม
เบิร์ดเนาะจีเบิ ร์ด
กีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
บ่เบิร์ดเบิร์ด
ได้เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานโครงการปั่นปันปัญญา
เบิร์ดเบิร์ด อืมพอละ
โดยมีนางสุดใจพรหม